20 ปีบนเส้นทางดนตรี มันคือชีวิตของพวกเราครับ ทุกอย่างที่เราเจอทำให้เรารู้ว่าเราต้องการอะไร รู้ว่าจุดมุ่งหมายของการเดินทางครั้งใหม่ครั้งนี้ มันคืออะไร ถ้าตลาดขายเท่าไหร่
ตลาดอยู่ประมาณโลละ200
โล200 โล
ถ้าผมซื้อตรงเนี้ย
ถ้าซื้อตรงนี้ก็อยู่ประมาณโลละ120 บาท
100อะ
โหต่อเขาอีกเหรอพี่แบงค์
ไม่เคยคิด และฝันเหมือนกันว่าชีวิตจะเดินทางอยู่บนเส้นทางของการเป็นนักดนตรีเป็นศิลปินได้ไกลขนาดนี้
แคลช คือเราและแฟนเพลงของเรา หรือคนที่ชื่นชอบเรา เรารู้สึกว่า เราเหมือนครอบครัวงั้นมาร้องด้วยกัน เรามาจบ
จบการศึกษา
เหมือนจบการศึกษาของเราด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตคนเราไม่เท่ากัน ถ้าคนนี้ดูแล้วทำไมเขาทำให้ง่ายจังเลย เพราะเขารัก
อืม
จนทำแล้วมันสะดวกมันก็เลยเบา
อืม
แต่ในเรื่องนี้ทำไมรู้สึกว่าอีกคนนึงทำไมทำดูยากก็ดูเครียด เพราะมัน อาจจะไม่ได้รักจริงแล้วพยายามจะเค้นเหมือนที่พี่สุบอกว่าเฮ้ยถ้าสำเร็จบางอย่างเนี่ย มันไม่ต้องเค้นอ่ะมันต้องมีความสุขก่อน
อืม
พอมีความสุขก็มีความรัก ความรักก็เลยต่อเนื่อง จากนั้นเนี่ยพอเรามีความสิ่งที่เรารักแล้วมันโฟล์ไปกับชีวิตเราได้อะผมว่ามันพอมันเบาแล้วมีความสุข